สวัสดีค่ะสวัสดีครับชมค่ะ
ช่วงเที่ยง
วันนี้วันที่ ยี่สิบหก
ช่วงเที่ยงลูกค้าคนหลาย
มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะเมื่อนี้นะคะ
จะคุยกับเอ เจน้ำ
แวะมาอุดหนุนเจ๊น้ำ
อ่าอยากมากินก๋วยเตี๋ยวความพี่น้องก๋วยเตี๋ยวคนแซ่บ
ค่ะ
ตามสั่งก็มีนะคะ
ค่ะ วันนี้มีตามสั่งพร้อมบ่
เอาตามสั่งกับพี่
จ้า
โอ้ตามสั่งกับพี่แล้วพี่น้องเด้อครับ
ค่ะ พอดีละ
แวะมาได้แวะมาได้ผู้ใด
มื้อนี้จะมา
อาหารตามสั่ง
กินราดหน้ามื้อนี้
ก๋วยเตี๋ยวนี่ครับเมนูกันเลยแหละครับ อ่าก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะครับผมเดี๋ยวต้มยำนะครับ อ่า อาหารตามสั่งกับนี่
สวัสดีจ้าเจ๊น้ำ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีเจ๊น้ำเดี๋ยวจะคุยกับเพื่อนได้ไปน้องเรื่องให้เพื่อนเฮ็ดทำก๋วยเตี๋ยวก่อน
สวัสดีค่ะ จ้า
อ่า งวดที่จะถึงนี่ก็เป็นครบรอบหนึ่งปีที่เพิ่นถูกรางวัลที่หนึ่งพี่น้อง นะครับงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมนั่นบ่เฮ้ย
เนี่ยจ้า
หนึ่งกรกฎาคมของปีที่แล้วพี่น้องนะครับปีหกเจ็ด
จ้า
นะครับเพิ่นถูกอ่ากับผู้ซอยเพิ่น อ่าแต่ก่อนเพิ่นอยู่นำกันสองคนอยู่ร้านอยู่ร้านเก่าที่เพิ่นเซาจนว่าปีนี้พี่น้องเพิ่นได้ซื้อเปิดร้านเองนะครับได้ซื้อที่ติดถนนเลยนะครับได้ซื้อที่ติดถนนมีร้านเงินถูกรางวัลเลยเมื่อกี้นะ
จ้าไม่ถูกรางวัลนี่แหละจ้า
ปีที่แล้วถูกห้าศูนย์สามเนาะ
เงินถูกรางวัลที่หนึ่งนี่ละ
ห้าศูนย์สาม
เลขท้ายห้าศูนย์สาม
เดี๋ยวเราถอยเพิ่นจะสั่งก๋วยเตี๋ยวพี่น้อง ให้เพิ่นอ่า เฮ็ดให้ลูกค้าก่อน ร้านเดียวเนออาหารตามสั่งก็มี
ร้านก๋วยเตี๋ยวอำเภอไชยวานนะคะ
ก๋วยเตี๋ยวกระแซ่บ
ค่ะ
อ่าแวะมาอุดหนุนเนี่ย ตอนถอกกระแวะมาตลอดที่เราก็ช่วงเที่ยงคนหลายจะมาช่วงเวลาบ่ายสองบ่ายสามนี่ บ่ายสองบ่ายสามคนก็จะ บอกค่อยหลาย อ่า เดี๋ยวคุยกันก่อนเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเจ้าเส้นเล็ก เส้นเล็กน้ำตกหมู เดี๋ยว
เอาราดหน้า
เดี๋ยวคุยกันก่อนจังเฮ็ด
ค่ะ
จ้า
เจ๊น้ำเฮ็ดเองบ่อาหารตามสั่ง
บอจ้าจ้าลูก
มันมีแม่ครัว
โอ้
น้องจ้า
เออมันมีแม่ครัว
จับเดี๋ยวให้ลูกน้องเพิ่นเฮ็ดอันราดหน้าหมูทะเล
อะ มาคุยกันอยู่ที่จะข้าว
เส้นใหญ่ ค่ะ
ราดหน้าหมูทะเลเส้นใหญ่นะจ๊ะ
อ่าเอามาคุยกันอยู่ที่จะข้าว
ค่ะ
จ้า
อะไรก็ค่ะ จ้ะอีกสักพักก็ทำก็ได้
มาพี่ครับ
ทำเลยก็ได้นะพี่แทน
อ่ามาคุยกันนั่งคุยกันอยู่พี่ก็ได้ นั่งคุยกันอยู่พี่ก็ได้ สวัสดีครับ
เพิ่งกันเด็กตัวไหนเนาะหัน
เออ
จังว่าจะมาหา
ยังมาจะมาถามเออ
เจ๊น้ำ นี่แหละค่ะ
เออสามรอบแล้วเนี่ยนั่น
เออ
เออเนาะ
เออโอ้พี่น้องมือไอ้มั่งวันที่น่ะเพิ่นกระว่าอยู่พี่น้องเพิ่นว่าป้ายอยู่หน้าบ้านเพิ่นน่ะ
โอ้
หกศูนย์น่ะ
ศูนย์หก
อ่าได้บ่เมื่อกี้เนี่ย
มานบ่ล่ะ
ป้ายอยู่หน้าบ้านเพิ่นพี่น้อง
งวดมื้อนึงหัน ได้ปะ
ไม่ได้ซื้อ
หกศูนย์ศูนย์หก เอา
จ้า
นะครับ
จ้องปานนี้เลยบ่
เออนี่แหละนั่งคุยกันเลย
นั่งคุยกันเลย
อ่าเอานะครับเอาแม่ดอก เอฟ ซี
ให้เพิ่นเห็นหน้าแหน่ เพิ่นจั่งสิได้มาร้านถูก
เออ เออมันจะ
บ่ได้ทาแป้งเนาะบ่ได้ตั้งตัวเด้อ
ว่าเป็นหยังว่าเป็นหยัง เอออืม
แต่ว่าซื้อถูกติ
อ่า
เพิ่นจั่งสิได้มาซื้อถูกร้านเนาะ
อ่า อืมเอางวดนี้ได้ลอตเตอรี่ไป
ลอตเตอรี่บ่ทันได้อยู่จ้ะ
บ่แต่ว่ามักตัวไหนงวดนี้
อั่น
เออ
นี่แล้ว อั่น เจ็ดศูนย์แปดศูนย์
เจ็ดศูนย์แปดศูนย์บ่
จ้ะ
อืม
สิบ่มีศูนย์อยู่บ่ฮึ
ตัวมัก เออ
งวดนี้
เอา
<laughs> ค่ะ
ครบรอบมันจะประมาณตัวเก่าที่เคยถูกรางวัลบ่
จ้ะ แต่ไปห้าศูนย์สามตัวเก่าเนาะก็สิซื้อลองเบิ่งอยู่
ห้าศูนย์สาม เออ
อืมค่ะ
ห่าเที่ยมันออกอีกนะจ้ะ
เออ
จ้ะ
ครบรอบมันแล้วเดะ
ครบรอบปีเนาะ
ครบรอบปีหนึ่งแล้วนะ
แม่นจ้ะครบรอบปี
ปีหนึ่งพอดีนี่พี่น้องเจอ่าเจน้ำ
วันที่หนึ่ง
แต่เกาลานอยู่พุ่นเนาะ
จ้ะ
แต่เกาเพิ่นเซาลาน
ร้านเก่า
เซาลานซุมื้อนี้บ่ได้เซาแล้ว
จ้ะ
เพิ่นก็ซื้อที่ติดถนนเลยพี่น้องครับซื้อที่ติดถนนเลยอยู่อำเภอไชยวาน
ไม่ใช่ว่า
สร้างขึ้นอืมเออแต่ว่ามักเจ็ดศูนย์แปดศูนย์
จ้ะ
แต่ว่าห้าศูนย์สามตัวเก่า
กับ กับกับกับห้าสามหนึ่งคือเก่าล่ะจ้ะเพราะว่านำ
อืม
ห่าเที่ยมันออก
จ้ะ
ตัวเก่านี่ห้าสามหนึ่ง
จ้ะ ห้าสามบ่ทันได้ออกเดะ
เอาแต่ว่าอันนี้ออกดีเนาะหกศูนย์เนี่ย
แม่นจ้ะ
ป้ายเนี่ย
แดงจึ่งครึ่งยามใดยามนั้นก็เหลียวเห็นอยู่หั้นบ่ซื้อจักเที่ย
เออ มา มามางวดนั่นนะเพิ่นมาอันนี้เลขที่
จ้ะ
เลขที่
บ้านเลขที่สองแปดศูนย์
สองแปดศูนย์งวดนั้นเนาะเพิ่นถูกสองศูนย์งวดที่มันออกสองศูนย์พี่น้องมาหาเพิ่นเพิ่นมานี่แหละเออเพิ่นมักบ้านเลขที่ตรงนี้บ้านเลขที่สองแปดศูนย์เพิ่นก็ว่ามักแปดศูนย์สองศูนย์เออออกสองศูนย์
จ้ะ สองแปดศูนย์ จ้ะ
แล้วเพิ่นก็ว่าป้ายอยู่หน้าร้านเนี่ยป้ายวงกลมตัวสีแดงเลยเนี่ยศูนย์หกเนาะ
หกศูนย์
หกศูนย์เออออกทั้งศูนย์หกออกทั้งเก้าศูนย์
กลับไปกลับมานี่สามงวดแล้ว
แกยังออกศูนย์หกอีกอยู่เนาะ
แม่นจ้ะ
อ่า
บ่คิดว่ามันสิออกตัวเก่าอยู่เดะ
อ่าจะครบรอบปีแล้วนะครับ
จ้ะ
มักเจ็ดศูนย์แปดศูนย์กันนี่
กับสามหนึ่งล่ะจ้ะ
กับหาสามหนึ่ง
จ้ะห้าสามหนึ่ง
กับสามหนึ่งมันบ่เออแล้วก็หาศูนย์สามตัวเก่าที่ที่เคยได้โชคเห็นบ่
จ้ะแม่น
อืมครบรอบปีได้พี่น้องเด้อเจ๊น้ำ
อิหยังก็คือ อั่น ตอนนั้นถูกสี่เจ็ดสี่แม่นบ่รึค่ะ
เนี่ย
มันมีสี่สองตัวเดะ
มันมันเป็น
ทางหน้า
อันรางวัลที่หนึ่งอั่นบ่
แม่นจ้ะ
ข้างในนี่จำบ่ได้บ่เป็นหยัง
ทางหน้าจำบ่ได้
ว่ามันสี่เจ็ดสี่แล้วก็ห้าศูนย์สามนี่ล่ะ
เดี๋ยวเบิ่งให้นะครับงวดนั้นมันออกตัวไหนท่านผู้ชม
สี่ห้าศูนย์สาม
อืม
ค่ะ
แม่น
สี่สามสี่
ปีที่แล้วงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับรางวัลที่หนึ่งมันออกสี่สามสี่
สี่สามสี่
ห้าศูนย์สาม
จ้ะ
ยังยังจำความรู้สึกตอนนั้นได้ว่าปีที่แล้ว
โอ้ยก็จำได้แล้วเนาะอยากถูกอีกอยู่นี่
พอจะตรวจ เออ <laughs>
อยากถูกอีกอยู่เอาเงินมาลงทุนเบิดแล้วเนี่ย
เอาเงินมาลงนะเพิ่นก็ได้เงินมาลงทุนพี่น้องลงทุนล้านลงทุนหนังแล้วก็เพิ่นก็ทำบุญเป็นล้านพุ่นเด้พี่น้องทำทำบุญเท่าไหร่ก่อนทำบุญล้านหนึ่งเลยบ่
จ้ะ สองศูนย์สอง สองศูนย์สอง
เอ๊ะทับทำบุญปีที่แล้วทำบุญเท่าไหร่ก่อน
ล้านคนละล้านค่ะกับลูกน้องจ้ะ
เพิ่นทำบุญคนละล้านพี่น้อง อ่าเพิ่นได้ ได้หกล้านทำบุญคนละล้านนี่พี่น้องปีที่แล้วเพิ่นทำบุญ
ทำบุญคนละล้าน
เออ
แล้วก็อันนั้นไป อั่น เฮ็ดต้นเงินอยู่ อั่น วัดบ้านเจ้าของบ้านเกิดเจ้าของอีกห้าหมื่นจ้ะ
คนนะท่านผู้ชม
ไปแจกขนมเด็กน้อย
อืม
เออแต่แต่ทำบุญนี่เพิ่นทำบุญคนละล้านเลยเดิพี่น้อง
<chuckles> คนละล้าน
<laughs> เอา งวดนี้ท่านท่านได้ซื้อบ่ลอตเตอรี่
ยังเลยจ้ะ
เออ
บ่ทันได้ซื้อจักตัวเลย
แต่ว่าถ้าคิดว่าจะเอาเจ้าตัวใดลอตเตอรี่
ก็นี่แหล้วแปดศูนย์กับไอ้ห้าศูนย์สามกับเจ็ดศูนย์นี่ล่ะจ้ะ
อ่าแปดศูนย์ห้าศูนย์สามกับเจ็ดศูนย์กับตัวเก้าตัวใดก็
ตัวเก่า อั่น ห้า ห้าสามหนึ่ง
ห้าสามหนึ่งอ่านะครับท่านผู้ชมนี่แหละ
จ้ะ นำอยู่
เจนามเราจะนำตัวเก้าห้าสามหนึ่ง แต่ว่ามักมักคักคือเจ็ดศูนย์แปดศูนย์
<chuckles> จ้ะ
อ่า อ่าสามตัวห้าศูนย์สามนะครับแล้วก็ห้าสามหนึ่ง อ่า เอาเดี๋ยวเขียนให้นะท่านผู้ชม แวะมากินก๋วยเตี๋ยวพี่น้องก็เลยแวะมาคุยกับเจน้ำ
จ้ะ <chuckles>
<laughs> เพราะว่ามามาย่ำเทียงพี่น้องแวะบ่ได้เด้อนะครับผมเพราะว่าเพิ่นเฮ็ด
หัวแต่ว่าง
เพิ่นหัวตะบ้าง บ่าวเขาจะมาช่วงบ่ายๆพี่น้องบ่ายบ่ายสองเกือบบ่ายสาม
<chuckles> บ่ายสองบ่ายสามคนเงียบแล้ว
เพราะว่าช่วงเที่ยงเอ่อช่วงเที่ยงช่วงบ่ายกำลังจะบ่ายโมงนี่คนหลายพี่น้อง
จ้ะ
อ่าคนหลายเพราะว่าตอนนี้เพิ่นมีขายอาหารตามสั่งนำ
จ้ะ
แวะมาได้เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดจะสั่งข้าวกล้องนะครับหรือหรืออยากจะสั่งข้าวกล้องสั่งหยังนี่
จ้ะ บริการส่งถึงที่ค่ะ
ส่งบ่
โอ
บริการส่ง
้
เขตไชยวานเด้
นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เขตไชยวานได้อพี่น้องเด้อร้านเจน้ำอยู่อำเภอไชยวานตรงข้ามกับธกส
<chuckles> จ้ะ ค่ะ
มาอุดหนุนก๋วยเตี๋ยวเพิ่นกระแซบแต่ว่าอาหารตามสั่งยังบ่ได้
จ้ะ จักแซ่บบ่แซ่บก็แวะมาชิมเบิ่งจ้ะ <chuckles> แม่นค่ะ
เออ ต้องมาซิมมึงเองเนาะ แต่ว่าเบาเถากับแม่หมูมากินแล้วแซ่บ มากก็จะมาแวะชมบายๆช่วงเที่ยงแวะบ่ได้คนหลายอ่าแล้วก็
<chuckles> ค่ะ จ้ะ
อาหารตามสั่งยังท่านได้ชิมแต่ว่ามื้อนี้แม่หมูเราเราเดี๋ยวสิ
จะชิมราดหน้า
อ่า
ค่ะ
ชิมราดหน้า
แวะมาชิมก่อนพี่น้อง
ค่ะ
หามักหาถูกใจหาอยากสั่ง
<chuckles>
นะครับเนาะเอาเดี๋ยวเบาเถาเขียนให้เดี๋ยวจะให้เจน้ำเพิ่นเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวให้นะนะครับผมอ่ะ
ค่ะ จ้ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเบาเถาเขียนให้ครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เจน้ำร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับครบรอบหนึ่งปีนะครับที่เพิ่นถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง นะครับงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดปีที่แล้วที่ผ่านมานะครับเพิ่นถูกสี่สามสี่ห้าศูนย์สาม เพิ่นว่าปีนี้นะครับผม อ่ามักตัวเก่าไว้อยู่เพิ่นว่าแล้วก็ ตัวที่เพิ่นมักประจำนะครับเพิ่นว่าอายุเพิ่นก็คือห้าสามหนึ่งอายุเพิ่นสามสิบเอ็ด นะครับสองตัวนะครับตัวที่เพิ่นมาคือเจ็ดศูนย์กับแปดศูนย์ได้พี่น้องเด้อนะครับเจ็ดศูนย์กับแปดศูนย์นะครับศูนย์สามสามหนึ่งเพิ่นก็ว่าตัดไปให้น้ำแน่นะครับแล้วก็ห้าสาม ห้าศูนย์ผู้ใดมักตัดเอาเด้อพี่น้องเด้อ ห้าศูนย์ผู้ใดมักตัดเอาอ่า แคปหน้าจอท่านผู้ชมเจน้ำร้านก๋วยเตี๋ยว นะครับมาหาเพิ่นงวดที่ออกสองศูนย์เนี่ยเพิ่นว่าเพิ่นมักบ้านเลขที่ตรงนี้ นะครับสองแปดศูนย์นะครับก็มาสองศูนย์เพิ่นได้โชคอยู่ อ่านี่ครับครบรอบหนึ่งปี นะครับเพิ่นถูกสี่สามสี่ห้าสามศูนย์ปีที่แล้วปีหกเจ็ด อ่างวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมปีหกเจ็ดเพิ่นถูกสี่สามสี่ห้าศูนย์สาม นะครับเพิ่นกระทำบุญเป็นล้านเด้อพี่น้องนะครับเพิ่นก็ได้มีเงินนี่แหละมาทำทุนนะครับซื้อที่ดินเปิดร้านได้พี่น้องตะเกาเซาเขานะครับแคปหน้าจอท่านผู้ชมหามาค่าชอบไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ นะครับ หาได้โชค อ่า ครับ อาหารตามสั่งก็มีเอาเจ๊น้ำอ่าฝากบอก
เส้นเล็กหมู
เอฟ ซี นะฮะผู้คนจะมาอุดหนุน
จ้ะ
อ่าเอาเดี๋ยวจะข้าว <laughs> จะข้าว เอฟ ซี เพิ่นเห็นเพิ่นจะได้ฮู้เอออยู่อยู่ตรงไหนของไอ้อำเภอไชยวาน
อยู่ใกล้ๆ ธกสนี่ล่ะจ้า
ตรงขามเนาะ
จ้า
อ่าอยู่ตัวอำเภออำเภอไชยวานที่พี่น้องได้ร้านเจน้ำ
สวนเทศบาลทางใหญ่จ้ะ
แซ่บบ่แซ่บอย่าเฝ้าเสือลองมากินเมืองก่อน
จ้า ลองมากินเบิ่งค่ะ
อาหารตามสั่งก็มีผู้ใดอยากจะสั่งสั่งใส่กล่องให้ส่งบริบริการส่งในเขตอำเภอไชยวาน
จ้า จ้า บริการส่งถึงที่ค่ะเขตไชยวาน
อ่า บริการส่งเขตไชยวานขันมาสั่งเป็นกล่องได้บ่
จ้า
สั่งหลายๆกล่องนี่ก็ได้
โทรสั่งก็ได้ค่ะ
ตัวสั่งก็ได้เอาท่านผู้ชมแวะมา
จ้า
ขอบคุณเจนามพี่น้องเจ
<laughs>
ค่ะขอบคุณค่ะเจ๊น้ำ
ร้านก๋วยเตี๋ยว อ่านะครับวันนี้แวะไม่กิน
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวไอ้โชคไอ้หมานเนาะ
ไปเด้อ
จ้าให้โชคให้มานำกันจ้า
เจนามแล้วก็ว่าหาได้โชคอีก
ค่ะ
เป็นแนวทางเด้อค่ะ
อ่าเดี๋ยวว่าเขากิ
ค่ะ
<laughs> จ้า
น ก๋วยเตี๋ยวก่อนแม่หมูเพิ่นสั่งราดหนา
ค่ะให้
ค่ะ
อ่าก๋วยเตี๋ยวเพิ่นก็เป็นแซ่บด้วยพี่น้อง
โชคให้มาน้ำกันเนาะค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ